เฮ้ย สวัสดีครับผม บอย Royal Tour ขณะนี้เราอยู่ที่โรงแรมอาตามิ ออนเซ็นโฮเทลห้องสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ชุดสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับผม ตอนนี้เนี่ยที่นี่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมยังไม่ได้ไปลิ้มลองก็คือขาปูยักษ์นะครับผมไคลแม็กซ์มันไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับผมมันอยู่ที่ว่าผมชอบกินขาปู และผมกินได้เร็ว ผม ขอท้าพวกคุณว่าพวกคุณจะกินขาปูได้เร็วกว่าผมไหม ลองไปดูกันแค่พูดแค่นี้ผมก็เริ่มหิวแล้วไม่พูดอะไรมากแล้วครับผมขอไปกินก่อนแล้วกัน
เมื่อปูพร้อมคนพร้อมก็เริ่มจับเวลา ทักษะของคุณบอยนี่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ แกะได้อย่างรวดเร็วทีเดียว แล้วก็เอาเข้าปากครับ น่ากินจริงๆดูสิครับทักติกของแกกดแค่แกรกเดียวก็สามารถออกมาเป็นยวงแบบนี้ เนื้อขาวๆถูกลำเลียงเข้าปากไปไม่หยุดจริงๆครับกดแกรกดูดปื๊ดกดแก๊กดูดปลื้ด น่ากินจริงๆครับคุณผู้ชม ผ่านไป1 นาทีเขาทำเวลาได้เร็วทีเดียว และตัวที่2ก็กำลังจะหมดแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าเขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่ และ ทำเวลาไปได้2 นาที 40 วินาที
อิ่มครับผมเป็นไงมั่งฝีมือของผม แหมลีลาการกินของผมใช้เล่นวิธีการแกะของผมก็เป็นไงบ้างครับผมแกะแกลกเดียวออกมาทั้งยวงเลยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณกินเร็วกว่าผมหรือเพื่อนของคุณกินเร็วกว่าผมนะครับผมขอท้าคุณแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับผมแล้วเจอกันที่ Royal Tour ครับผม
สถิติการกินปูยักษ์สนับสนุนโดย Royal Tour เดินทางง่ายสบายจ่ายครั้งเดียว คิดจะเที่ยวคิดถึงเรา Royal Tour